กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเขาอยู่กับผม Getter Caster ที วี กันแล้วนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับเซิร์ฟ My Hardcore นะครับเซิร์ฟที่ผมจะมารีวิวนั่นเองแล้วก็จะติดอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราเข้ามาเราก็จะเกิดอยู่ตรงนี้นะครับเราต้อง register ก่อนครับ พิมพ์ว่าทับ register แล้วก็รหัสที่คุณสามารถจำได้อย่างน้อยมากกว่า หก ตัวนะครับ พอคุณเข้ามาแล้วคุณออกเกมแล้วคุณเข้าใหม่คุณก็ต้องพิมพ์ทับ login แทนครับ register วันนี้ผมจะทำการเล่นคลิป พี วี พี นะครับ มีคลิป พี วี พี Skywar แล้วก็ Arma สาม ก็คือเกมยิงปืนนั่นเอง ขอตัดคลิปแป๊บนึงนะครับ โอเคมากันต่อนะครับ เมื่อกี้อีนั่นผมลืมชาร์จแบตนะครับ แบตเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้าย โอ้โห เล่นแล้วกล้าอัดคลิปเข้าไปได้ไง มาชาร์จไปได้เล่นไปด้วย อาจจะเล่นไม่ค่อยถนัดหน่อยนะครับ อ้าวเราฆ่าคนด้วยไง ขึ้นไปบนนั้นจะได้เปรียบที่สุดนะครับ จะได้เปรียบกว่านะครับ เพราะขึ้นข้างบน มีคนมาตามว่ะ ไอ้ซอกนี่ ฆ่าไปคนหนึ่งคนเขาฆ่าไปคนหนึ่งแล้วก็จะได้เงินมาร้อยบาท ขอแอบก่อนเดี๋ยวมันมาทีมกัน เซิร์ฟมีทีมเยอะนะครับ แต่ว่าเกรียนเยอะแล้วก็โบเยอะนะครับ ขนาดในเซิร์ฟยิงปืนเขาห้ามใช้ดาบยังแต่มีคนใช้ดาบอยู่เลยนะครับ ฮะ มีคน game mode หนึ่งเลย ผม fly ได้ไหมทับ F L Y ผมใช้ไม่ได้เขาไม่ใช้ ผมยังไม่ใช่ยูทูบเบอร์ เยอะ เฮ้ยไอมอนซ่า ไอมอนเทพซ่าซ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 าแสบซาโซดาสิง ตายแน่ผมเลือดยังไม่เต็มแล้วผมกล้าลงมาได้ไงเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคนเยอะลุม อย่าลุมดิ เฮ้ยด็อกเตอร์ดอยเกมเมอร์ ไหนพี่ด็อกเตอร์ดอย ได้ข่าวว่าพี่เจ๋งใช่ไหมฮะ โอ๊ยมันจะไม่ได้เปรียบว่ะ ผมต้องไอ้นี่นะครับ มาแบบนี้มาแบบนี้มาแบบนี้ เขาฟันไม่ทันนะครับ เราก็ได้เงินรับเงินห้าสิบบาท แล้วก็ร้อย point นะครับด็อกเตอร์ดอยเกมเมอร์วัสเลนบายเกตเตอร์วายที เดี๋ยวผมเล่นรอบนี้แล้วก็จบนะครับ จบคลิป พี วี พี สกายวอลผมจะไม่เล่นนะครับ มันรอคนนานนะครับ ห้าหกนาทีกว่าจะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าเพิ่งมาขอกินอาหาร ไอ้ป๊อต มาตอนกินอาหารแบบนี้ ไม่ให้ซุ้มไม่เสียงเขาเลย อันนี้ก็จะเป็น เออ ที่จริงผมยังไม่ควรโปรโมทเซิร์ฟนี้นะ เพราะผมต้อง สองพัน sub ก่อน สกายวอลนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูสุดท้าย นี่คือจะเป็นซื้อปืนนะ ปืนมากาโลห้าสิบบาทนะครับ กระสุนก็สิบบาทนะครับ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ เยอะมากที่เรารู้คือมากกว่า สามพัน ทับ my money เหรอ เดี๋ยวผมขอดูเดี๋ยว เพื่อความชัวร์ทับ my money สองพันสองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ โหซื้อปืนได้เยอะนะเนี่ย ซื้อปืนไอ้นั่นที่มันกดยิงทีเดียวออกมาห้านัดเลย แต่ผมตื่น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 อ่าแล้วผมไม่ควรใช้ดาบ โทษทีนะครับแอดมิน ขอโทษลืม ลืมตัว <coughs> อย่าแบนผมเลยผมกลัวแล้ว ลืมตัว ใช้มือเปล่าต่อยก็ได้เว้ย เอ้ย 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 ลืมซื้อปืน เงินตั้งเยอะโอ้ ลืมเลย มีเงินตั้งเยอะแต่ไม่ซื้อปืน มันคนอะไรเนี่ย ประหยัดเงินชักชักจะประหยัดเงินเยอะขึ้นไปแล้วนะ มือเปล่าต่อยก็ได้ ถือว่าไม่โกงนะ แอดบอกแค่ว่าห้ามใช้ดาบ แต่ว่าใช้มือเปล่าได้ ตึดึนตึดึน ตึดึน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  แอดมินเห็นนะครับ ก็ต้องขอโทษทีนะครับ ปึ๊ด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 วินซอนเหมือนเพื่อนผมแหละ วินซอนเกมเมอร์ เฮ้ยชะอย่าเพิ่งยิงมา จะตายแล้วตึ๊ดหลบกระสุนอย่าง ถ้าเกิดยิงออกมาก็จะเป็น snowball นะครับ โดนเลือดหัวใจก็จะลดสองอันนะครับ อันนี้ลดโคตรเยอะเลย ขอบอก โอ้ย ผมมีเพื่อนทีมด้วยนะเนี่ย โซโซหนึ่งสองสามแต่ ก็หายไปไหนแล้วล่ะ โอ้โห นัดเดียวยิงมาหน่อยดิ ยิงมาหน่อยดิ โอเค ยังยังไงผมก็ต้องตายอยู่แล้วแหละ มา เมื่อกี้แมปไม่ลงถึงข้างล่างด้วย จริงผมลงไปตายได้นั้น ไม่ติด redstone นี่ไงติดแล้ว โอเค ห้านาทีแล้วเหรอ เร็วจังเลย กายวอลไหนๆก็ไหนๆละเข้าไปดูแต่ผมจะไม่เล่นนะครับ เข้าไปจะเป็นแบบนี้นะครับ no mod no hack no pro เกมนี้ห้ามแฮกนะครับ ไม่งั้นจะโดนแบน ไหนป้ายนั้นเขียนว่าอะไร มินิเกม Skywar อันนี้ก็คือด่าน Skywar อันนี้ก็คือด่าน Skywar ด่าน Skywar สอ๋อมีหลายอัน มีหนึ่งสองสาม มันก็จะเข้ามาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะให้เลือกป้ายนะครับ นี่ อ๋อ เนี่ย เข้าไปดูหน่อย จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยต้องรอตั้งนานสองนาทีกว่าเนี่ย แล้วเล่นอีกนะครับ เล่นอีกต้องรอนานนะครับ เกมนี้นะครับ แนะนำนะครับ ไม่ไม่ควรเล่น Skywar นะครับ เพราะผมแนะนำนะครับ รอนานแล้วยังจะไอ้นี่อีกนะครับ พอต่อบล็อกไปหาคนอื่นใช่ไหมครับ บล็อกแหลกครับ หายไปตกตายนะครับ แล้วไม่มีเกิดใหม่ไม่เหมือนเบสวอลนะครับ โอเคก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็เอาว่าสำหรับ เมื่อกี้ ตัวอะไรเข้าปากวะ ช่างแม่งแล้วกัน ก็สำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายผมสุดครับ สำหรับเซิร์ฟนี้นะครับ ก็ฝากเซิร์ฟนี้เอาไว้ด้วยนะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วก็ช่วยผมเป็นยศ วาย ที ให้หน่อยนะครับ เอ้ยลืมบอกนะครับ ถ้าเกิดอยากเป็น วี ไอ พี ของเซิร์ฟนี้ เก้าสิบ ทู วี ไอ พี บวกของเซิร์ฟนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ทู นะครับ แพงใช้ได้เลย ปกติเซิร์ฟรีบอสแค่ต้องโหลดแอปมา โอเคก็สำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าผม บ๊ายบายผม หรือผมตัดคลิปแล้วเล่นดูให้ดูบล็อกแหลกเป็นยังไง ตัดคลิปก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้มีสองคนนะครับ ไม่มีใครยอมเข้ามาแล้ว วันนี้นี่คือแอดมินนะครับ คนสร้างเซิร์ฟนี้นะครับเขาชื่อ อินเน็ตเกมซี นะครับ ก็ไปดูได้นะครับ แอดอย่าแกล้งผมนะ ผมคนดี อืม ไก่ดิบก็ได้เว้ย ถึงจะติดพิษเราก็ต้องติดพิษเพื่อชาติ และโลกใบนี้ เออชโนมา อันนี้ อู้เกาะเพชรกับคุณ ทีหลังไม่ต้อง ไม่ใช่แล้ว โอ้โห เต็ม เต็มชุดเลย หมายถึง ชุดเต็มแต่ไม่ใช่เพชรเต็มนะครับ โอเค ไม่มีก็ อาจจะมืดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมลองปรับไปนี่ ผมปรับสุดแล้วนี่หว่า มา มาดูความบล็อกแหลกที่ผมบอกกัน หรืออาจจะไม่แหลกก็ได้ ไม่รู้เหมือนกัน แอด นั่นก่อน แอด ผม โปรโมท ช่อง อย่าเพิ่งตอบมานะ ให้ อยู่ ชื่อ ช่อง Getter Caster ที วี โอเค นะครับ มันจะแหลกไหมเนี่ยคราวนี้ โอ้โห นี่ เอานั้นนะ โอ้ย ขอบอก กูเกลียดไข่ โอเค ขอโทษที่พูดคำหยาบนะครับ แต่มันอยากพูดนะครับ มันไม่คนไม่ไหวจริงๆนะครับ ปิดคลิปตรงนี้ก็แล้วกัน ก็เอาว่าสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้กันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายผม สวัสดีครับ แอดอย่าลืมดูคลิปนี้นะ รบกวนอ่านคอมเมนต์ให้หน่อยนะ ขอร้อง โอเค คลิปนี้แค่นี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ สกินเท่ไหม